สวัสดีครับเพื่อนๆผมบาสนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการถอดเบาะหลังตัวที่นั่งด้านล่างเนี้ยนะครับผมออกเพื่อจะทำรถนอนนะครับผมว่าถอดยังไงนะครับผมแล้วจะนอนได้หรือเปล่านะครับ ง่ายมากเลยครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพาทำนะครับผมแต่วันนี้อาจจะมีเสียงรบกวนอะไรเยอะหน่อยนะครับผมเพราะว่าสถานที่ที่ผมใช้ทำเนี่ยอยู่ติดถนนเลยแล้วก็จะมีรถวิ่งผ่านมาเรื่อยๆเลย เห็นไหม เอวไปอีกละแป๊บๆก็จะมีรถวิ่งผ่านมาก็ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับผมที่เสียงอาจจะดังไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมว่าทำยังไงนะครับ สำหรับอันดับแรกเลยนะครับผมที่เราจะทำรถนอนนี่ก็คือเราจะพับเจ้าตัวเบาะเนี่ยสองตัวนี้ลงไปใช่ไหมครับผมพอพับลงไปแล้วอ่ะบางรุ่นน่ะมันก็จะสามารถพับแล้วเรียบไปเลยได้เลย แต่บางรุ่นนะครับผมมันจะไม่สามารถพับแล้วก็เรียบไปได้เดี๋ยวลองดูรุ่นนี้นะครับผม มันจะเป็นอย่างนี้ อ่า อ่า เพื่อนๆก็จะเห็นว่าตรงนี้ ตรงนี้นะครับ กับตรงเนี้ยมันต่างระดับกันใช่ไหมครับผม เราก็ต้องหาอะไรมาชิมให้มันขึ้นให้มันระนาบสูงเท่ากันนะครับผมแล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยเรายังนอนไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะว่า ไอ้ตรงเนี้ย มันยังเหงียนอย่างเงี้ยอยู่ เราก็เลยจะต้องถอดไอ้ตัวนี้ออกนะครับผมเพื่อจะให้มันเรียบไปเลยอย่างนี้ ถ้าเราถอดพนักพิงตรงนี้ออกเนี่ยก็จะช่วยได้นะครับผมได้ส่วนหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมลองถอดดูก่อน อ่าผมลองถอดออกแล้วนะครับผมไม่ช่วยอะไรเลยนะครับผมเป็นสภาพเดิมนะครับ อ่าเราเลยจะมาถอดเจ้าตัวเบาะข้างล่างนี้ออกนะครับผมซึ่งวิธีถอดก็ไม่ยากเลยครับผมก็แค่ จับแล้วก็ยกขึ้นเฉยๆนะครับอ่าเดี๋ยวเราพาไปลองทำกันดูเลยนะครับ อันนี้ผมยังไม่ใส่คืนนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องเอาเจ้าตัว พนักไอ้ที่พิงตรงเนี้ยขึ้นก่อนนะครับผมเพื่อจะถอดเบาะข้างล่างนะครับอ่ะเอาขึ้นก่อนนะครับ ทีนี้เราก็จะมาถอดเจ้าตัวเบาะตรงนี้ออกนะครับผมซึ่งวิธีถอดนี้ก็ไม่ยากนะครับผม
อ่าให้เพื่อนๆเนี่ยเอามือสอดไปที่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ดึงขึ้นแบบนี้เลยนะครับผมมันจะเป็นแค่กิ๊บตัวล็อกต่อกันเฉยๆนะครับผมถ้าดึงขึ้นเฉยๆก็จะออกเลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะดึงให้ดูเลยนะ อ่ะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหักนะครับผมมันสามารถถอดได้ นี่ผมไม่ได้ถอดนานก็ถอดยากหน่อยนะครับ ใช้มือเดียวอาจจะทำยากหน่อยนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องนะครับ อ่าตอนนี้ผมก็ได้ดึงออกมาแล้วนะครับผมก็แค่ จับตรงนี้นะครับ จับตรงนี้แล้วก็ยกขึ้นอย่างนี้เลย ใช้สองมือก็ได้นะครับผมไปยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็จับตรงนี้แล้วก็ยกขึ้น ก็จะออกมาเลยอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมว่าตัวล็อกมันเป็นยังไง นี่ครับผมตัวล็อกมันจะมีไอ้ตัวนี้อยู่ กับตะขอตัวนี้ ตะขอตัวนี้จะเข้าไปแล้วก็จะมีด้านในสองตัวนี้คอยบีบไว้เฉยครับ เราก็แค่ดึงเขาขึ้นไอ้ตัวตะขอนี้ก็จะปลดออกให้เราแค่นี้เองครับผม อ่ะข้างล่างนี้ก็โอ้สะอาดอยู่นะเนี่ย
อ่าโอเคครับผมยังไงที่เราถอดออกมาแล้วเดี๋ยวเราจะเอาออกนะครับผม ไม่ได้ออกไปไกลหรอกเอาไปไว้ด้านหน้านะครับผมเพราะว่าเวลาที่เราไปทำรถนอนที่ไหนอย่างเงี้ยใช่ไหมครับอาจจะไม่ได้เอาออกนอกพื้นที่ เอาไว้ด้านหน้าเฉยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเอาออกกันนะครับ ครับผมตอนนี้ผมก็ได้เอาเบาะออกแล้วนะครับผมแล้วทีนี้ผมก็จะพับเจ้าตัวพนักพิงตรงเนี้ยลงไปนะครับผมแล้วมันก็จะลาดอาบมาดูกันซิว่าจะทำรถนอนได้หรือไม่ไปดูกันเลยครับ อ่ะลงไปเลย นี่ก็ลงไปเลย อ่าเห็นไหมครับผมว่ามันจะ ระนาบไปเลยนะครับผมที่นี่ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูด้านข้างนะครับ เห็นไหมครับ ว่าตัวเขานี่จะระนาบไปเลย เราก็จะสามารถนอนตรงนี้ได้นะครับผม ทีนี้ตรงนี้มันต่างระดับเราก็แค่ หาอะไรมาลองตรงนี้ครับ หาอะไรมาลองด้านล่างตรงนี้ให้แผ่นไม้นี้ยกระดับขึ้นนะครับผม อ่าครับผมตอนนี้ผมก็ได้เอาลูกเต๋านะครับผมไม้ลูกเต๋ามาวางให้ยกระดับขึ้นแล้วนะครับผมสูงประมาณก้อนละสิบสองเซนนะครับ อ่าแล้วเราก็เอา ไม้ที่เขาให้มาเนี่ย วางลงไปนะครับผมอนาคตเนี่ยไม้ตัวเนี้ย มันบางใช่ไหม และอาจจะมี ไม้ข้างล่างนะครับผมมายิงเกลียวปล่อยเสริมให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะเอาไปวางกันดูเลยนะครับอ่าตอนนี้เราก็เอาใส่เข้าไปแล้วนะครับผมก็จะเป็นแนว เดียวกันประมาณนี้นะครับผม ทีนี้ ช่องตรงเนี้ยมันยังว่างๆอยู่ใช่ไหม อ่า ช่องนี้มันยังว่างๆอยู่ เราก็เอาเจ้าตัว เบาะที่เราถอดนะครับผมไปวางใส่เลย ก็น่าจะได้นะเดี๋ยวลองดู อ่าเรียบร้อยนะครับผมผมลองเอามาวางดูแล้วนะครับผมแต่ปัญหาก็ยังมีอยู่นะครับผมยังมีช่องตรงนี้นะครับ ช่องตรงนี้ แล้วก็ไปเอา ผ้ามายัดนะครับผม ก็วิธีง่ายๆครับผมวิธีนี้เป็นวิธีง่ายๆไม่ได้ดัดแปลงอะไรเยอะนะครับผม อ่า แล้วก็ไปเอาผ้ามายัดตรงที่เป็นหลุมตรงนั้นนะครับ ครับผมตอนนี้เราก็ได้เจ้าตัวรถนอนของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปลองนอนดูเลยนะครับผมว่าจะนอนได้จริงๆหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวผมจะลองไปนอนดูนะครับ มันก็ถือว่าโอเคนอนได้เลยนะครับเพื่อนๆ แต่ข้อเสียมีอยู่ว่าไอ้ตรงนี้ครับผมตรงนี้เราเอาลูกเต๋ามาวางใช่ไหม มันอาจจะอ่อนแอไปหน่อยนะครับผม ในอนาคตนะครับเราน่าจะต้องเอาเป็นแผ่นเหล็กหรือ หรือแบบทำโครงให้มันครับผมเพื่อให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับผมเดี๋ยวอนาคตผมจะทำต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้ตลับเมตรวัดให้ดูนะครับผมว่ามันจะความยาวประมาณไหนนะครับผม ในตอนที่ผมนอนไปเนี่ยผมความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับผม ผมก็นอนเท้าอยู่ประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับผมว่าจะได้ยาวเท่าไหร่นะครับ ผมวัดได้ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับเพื่อนๆแล้วผมนอนเนี่ยได้เท้าอยู่ประมาณนี้เลยนะครับผมอาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าตัวตรงนี้นะครับผม เจ้าตัวตรงนี้นะครับผมที่มันไม่ใช่ระนาบเดียวกันหมดเลยนะครับผม เลยทำให้ตัวผมนะครับผมโค้งงอไปนิดนึงนะครับผมก็เลยทำให้เท้าผมเนี่ยอยู่ตรงนี้ได้มั้งครับผม ถ้าอนาคตอยากจะนอนสบายกว่านี้ผมคิดว่า ต้องหา แผ่นไม้นะครับผมหาแผ่นไม้มาลองตรงนี้นะครับให้มันระนาบเข้ากันหมดเลยก็จะสามารถนอนสบายขึ้นได้นะครับ น่าจะอย่างนั้นนะครับผม แล้ว อนาคตนะครับผม เนี่ยตรงตรงนี้นะครับมันยังเป็นข้อเสียอยู่คือมันมันยังอ่อนแออยู่นะครับผม อนาคตผมว่าจะทำเป็นไม้นะครับไม้อัดนะครับผม ตัดเป็นรูปอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ทำให้พับได้สามชั้นนะครับผม อย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปของผมเลยนะครับผม อาจจะ อีกนานหน่อยนะครับผมแต่ผมเตรียมอุปกรณ์ไว้แล้วรอแค่เวลาครับผม เดี๋ยวจะให้ไปดูอุปกรณ์ที่ผมเตรียมไว้นะครับ นี่ครับผมก็เป็นไม้อัดที่ผมได้เตรียมไว้นะครับผมผมว่าจะเอาไปทำแบบตรงที่มันยังอ่อนแออยู่นะครับผมให้มันแข็งแรงขึ้นแล้วก็อาจจะซื้อมาอีก สองสาม อันนะครับผมเพื่อให้มาต่อเป็นพับพับพับนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบกันแค่นี้นะครับผมเพื่อนๆสำหรับการ ทำรถนอนด้วยงบศูนย์บาทนะครับผมแล้วก็วิธีการถอดเจ้าตัวเบาะหลังเนี่ย ถอดอย่างเงี้ยเลยนะครับผมง่ายๆเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยากไปทำตามหรือไปกางเต็นท์นอนที่ไหนแล้ว ไม่มีเต็นท์ไม่อยากนอนเต็นท์อยากนอนบนรถเพื่อจะไม่มี ไม่ไม่โดนพื้นไม่ชื้นนะครับ ก็สามารถเอาไปลองทำกันดูได้นะครับผมไม่ยากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ก็ลืมคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ